คิ้วก็ชัด ตาก็ชัดปากก็ชัดจมูกคือจมูกโด่งนะเพียงแต่ว่าตำแหน่งที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับเป็นตำแหน่งที่เป็นสีขาวนะครับ นะครับเราก็จะดูนะครับเราก็จะเห็นได้ว่า สวัสดีครับเก็บพระสมเด็จตามตำรานะครับผมอยู่ที่บริษัท PSDA Standard นะครับบริษัทที่ได้รับมาตรฐานสากล ISO นะครับในการตรวจรับรองพระสมเด็จพระเครื่อง พระบูชาไทยนะครับวัตถุมงคลต่างๆนะครับแล้วก็เป็นบริษัทที่ร่วมทำความร่วมมือกับวิทยาลัยสารพัดช่างนะครับจนได้หลักสูตร ประกาศนียบัตรวิชาชีพเฉพาะในการดูพระสมเด็จนะครับร่วมกับวิทยาลัยสารพัดช่างธนบุรีมีการอบรมไปแล้วนะครับหนึ่งครั้งและรอบนี้นะครับเปิดรอบสองเรียบร้อยแล้วนะครับ ตามในเอกสารที่ท่านเห็นทางหน้าจอนี้นะครับ ต้องดูวันเวลาในการสมัครนะครับซึ่งการเรียนเนี่ยนะครับก็จะเป็นช่วงวันที่สิบและสิบเอ็ดนะครับสิงหาคมวันเสาร์และอาทิตย์นะครับสำหรับท่านที่สนใจก็มาเสาร์อาทิตย์รวดเดียวเลยนะครับวันละหกชั่วโมงนะครับทั้งหมดสิบสองชั่วโมง เมื่ออบรมเสร็จนะครับ ในวันอาทิตย์ก็จะรับ ใบประกาศนียบัตรนะครับที่เป็นภาษาอังกฤษเป็นแบบอินเตอร์ส่วนแบบภาษาไทยที่เป็นใบประกาศประกาศนียบัตรวิชาชีพเฉพาะนะครับก็รอนิดหนึ่งนะครับในการทำตามระบบนะครับส่วนสำหรับวันนี้นะครับจะชมนะครับพระสมเด็จที่เป็นพระไสยญาตินะครับหรือเรียกว่าเป็น ปางที่พุทธเจ้านอนนะครับ เรื่องนอนแบบสีหไสยาสน์โดยที่ไม่ได้เป็นพระที่อยู่ในกรุบางขุนพรหมนะครับซึ่งปกติพระทุกองค์เนี่ยเราเรียกพระสมเด็จวัดระฆังอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าได้บรรจุกรุหรือเปล่านะครับถ้าไม่บรรจุกรุก็ต้องเรียก เบื้องต้นเลยว่าพระสมเด็จวัดระฆังนะครับโดยพระที่เป็นพระ ปางไสยญาตินี้นะครับมีที่มามาจากการแสดงยมกปาฏิหาริย์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งพิมพ์เนี้ยจะมีการหันนะครับศีรษะ ไปทางซ้ายด้วยไปทางขวาด้วยสลับกันนะครับเป็นการแสดงยมกปาฏิหาริย์ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงนะเพื่อ ปราบเหล่าเดรัจฉี คนที่อยู่ นอกเป็นลัทธิอื่นที่นอกเหนือจากการนับถือพระพุทธศาสนา เมื่อแสดงอิทธิฤทธิ์นี้แล้วนะครับท่านก็บอกว่า ไม่ยกย่องปาฏิหาริย์นะครับไม่ยกย่องอิทธิปาฏิหาริย์นะครับทำได้ ทำได้มากกว่าทุกคนด้วยแต่เป็นปาฏิหาริย์ที่ไม่ยกย่อง แต่ที่ยกย่องคืออนุสาสนีปาฏิหาริย์คือปาฏิหาริย์นะครับที่เกิดจากการแสดงธรรมเทศนาและทุกคนเข้าใจในหลักธรรมซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเองท่านก็พูดแล้วนะครับ ว่า ให้ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรานะครับให้พระธรรมนะครับเป็นตัวแทนของพระองค์เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดและเหนือไปมากกว่าปาฏิหาริย์นะครับคือการศึกษาหลักธรรมนะครับของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอันเนี้ยเขาเรียกว่าจะเป็นบุญนะครับข้ามภพข้ามชาติพาข้ามจากทะเลทุกข์นะครับพาข้ามออกจากวัฏสงสารนะครับซึ่งอันนี้ก็คือเคยทำคลิปไปแล้วเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปชมนะครับความสวยงามนะครับของพิมพ์พระไสยาสน์นะครับที่จะพูดแบบเอาให้ชื่นใจพูดเอาให้แบบตื่นเต้นว่าเป็นพิมพ์ที่สวยที่สุดในปฐพีเนี่ยก็ว่าได้ในเฉพาะองค์นี้นะครับหรือถ้ามีองค์อื่นที่สวยแบบนี้อีกนะครับเดี๋ยวผมจะมานำเสนอครับเดี๋ยวไปชมกันครับที่ท่านเห็นนี้นะครับจะเป็นพระสมเด็จนะครับปางไสยาสน์นะครับซึ่งเราเคยเจอนะครับอยู่ในกรุบางขุนพรหมก็มีและก็เป็นพิมพ์ที่เรียกว่าพิมพ์พระนอนนะครับเหมือนพระนอนพระสตือเนี่ยนะครับแต่องค์นี้จะพิเศษครับท่านจะเห็นได้ว่าพระเนี่ยเห็นคิ้วนะครับเห็นตาเห็นจมูกชัดเจนเห็นปากชัดเจนครับที่เห็นดูขาวเนี่ยเป็นเพราะว่าเป็นสีนะครับขององค์พระเดี๋ยวดูใกล้ๆนะครับดูใกล้ๆนะครับเนี่ยจมูกโด่งเลยนะครับเห็นไหมครับนี่นะครับคิ้วตานะครับสวยงามมากนะครับและจมูกขององค์ท่านเนี่ยนะครับเป็นจมูกที่โด่งด้วยนะครับนี่นะครับให้ดูนะครับนี่ไม่มีอะไรนะให้พิจารณาอยากดูนะว่าส่วนใหญ่ที่เราเจอเนี่ยเราจะเจอที่แบบไม่ค่อยชัดครับตรงนี้พิเศษจริงๆนะครับเจ้าของเนี่ยนะครับคือพี่นะครับวิชัยนะครับต้องบอกได้ว่าขออนุญาตนะครับนำเสนอให้ทุกคนได้เห็นนะได้ทุกมุมมองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกล้องกำลังสูงด้วยนะครับนี่ดูด้วยตาเปล่าก็สวยงามมากนะครับใบหูก็ชัดนะครับคิ้วก็ชัดตาก็ชัดปากก็ชัดจมูกคือจมูกโด่งนะเพียงแต่ว่าตำแหน่งที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับเป็นตำแหน่งที่เป็นสีขาวนะครับนะครับเราก็จะดูนะครับเราก็จะเห็นได้ว่านะครับใบหน้าท่านเนี่ยโอ้โหนี่ครับคิ้วชัดเจนมากครับมีมิติและมีความเป็นธรรมชาติซึ่งส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยเจอนะครับไม่ค่อยเจอนะครับในลักษณะนี้นะครับก็ถือว่ามีความสวยงามอย่างยิ่งเลยนะครับครับก็ได้ชมไปแล้วนะครับซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้ตรวจอะไรมากนะครับแต่ว่าอยากให้ทุกท่านได้ชมว่าน่าจะมีนะครับแล้วถ้าเกิดใครหาเจอในลักษณะแบบเดียวกันนี้นะครับถือว่าสวยนะครับถือว่ามีความเรียกว่ามีความชัดไม่น่าเชื่อนะครับแล้วก็มีหลายๆคนนะครับที่มีนะครับแต่ว่าหน้าท่านก็จะเบลอๆก็ไม่ใช่ว่าไม่สวยนะครับก็สวยคนละแบบนะครับอันนี้ต้องถือว่าเป็นพุทธศิลป์ที่มีความสวยงามนะแล้วคนที่อนุรักษ์พระสมเด็จนะครับในเรื่องของคนที่ชอบพระพิมพ์สายญาติเนี่ยเดี๋ยววันหน้าครับผมจะมีคติธรรมความเชื่อนะครับในเรื่องของพระพิมพ์สายญาติเนี่ยนะครับค่อยมาถ่ายทอดค่อยมาเล่าให้ฟังนะครับสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ